ครับผม ฉลองเชื้อสาวถี ผันตัวเองมาเป็นเกษตรกรเต็มร้อยนะครับก็มีเวลามาทำเกษตรในพื้นที่ของตนเองอย่างเต็ม 100% แกอยากจะทำชื่อที่เป็นเอกลักษณ์ที่ไม่ไปซ้ำกับใครแล้วฟังดูแล้วมันดูยิ่งใหญ่ก็เลือกมาหลายชื่อนะครับรุ่งเรืองการเกษตรสาวัตถีรุ่งเรืองบ้างหรือสะเทือนฟ้า ฟ้าร้องฟ้าลั่นก็มาสุดท้ายก็ มาอยู่ที่สถานฟ้าการเกษตรเมื่อย้อนไปประมาณ30 กว่าปีที่แล้วนะไอเครื่องยนต์ Yanmar สูบเดียวนะมันจะทนมากทั้งไถนาทั้งสูบน้ำนี่เดี๋ยวนี้ยังใช้ปกติอยู่นี่อยู่บ้านพ่อตาเนี่ยที่ประทับใจก็คือผมว่าโครงสร้างหรือวัสดุที่เขาเอามาทำเนี่ยนะมันจะมีความแข็งแรงกว่าอย่างอื่นนะตามที่ผมมองดูยกเว้นว่ารถเกรดใหญ่กว่านี้มันก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเป็นเกรดเท่ากันนี่หรือแรงใกล้เคียงกันนี่ผมว่าของ Yanmar นี่ต่างที่ผมใช้เนี่ยคือวัสดุที่เอามาทำเนี่ยมันจะแข็งแรงกว่าทนทานกว่าว่างั้นอย่างตัว track เนี่ยถ้าไปเทียบรุ่นกับยี่ห้ออื่น track ของเราก็กว้างกว่ามันก็เป็นข้อได้เปรียบที่เราไปเจอหล่มเราก็ไม่ลงง่ายนะก็ไปดูมาหลายยี่ห้อนะครับดูของคนไทยบ้างของไทยประดิษฐ์บ้างของจีนบ้างแต่สุดท้ายมันก็สู้ของ Yanmar ไม่ได้ก็เลยตัดสินใจเอาตามที่มีความรู้หรือความชอบมันนะแต่มันก็ไม่ทำให้ผิดหวังหรอก คืออย่างที่ขับมากับมือกับให้ลูกขับเนี่ยอย่างที่มันทำงานเนี่ยเวลาที่มัน speed ตัวเองหรือเวลาเลี้ยวเนี่ยวงเลี้ยวมันแคบมันเร็วได้ดีไม่อืดแต่ว่าตัว step การเกี่ยวของมันเนี่ยมันจะนิ่มนวลนะครับดูมันนิ่มนวลกว่าถ้าเทียบกับรถไทยทำที่มันไม่นิ่มข้าวเสียหายเยอะแยะเนี่ยของเรานี่ตอบโจทย์ได้ดีแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ลูกค้าก็รอนะครับเพราะเขาไปดูในแปลงที่เราเกี่ยวแล้วมันจะดูสะอาดสวยงามและตัวฟางออกเนี่ยฟางของ Yanmar เนี่ยมันจะฟางสับละเอียดมากกว่ายี่ห้ออื่นนี่ข้าวที่สีออกมามันสะอาดกว่าทุกคันนะคือไม่ได้มีข้อติในเรื่องของข้าวที่ออกมานี่คือข้อดีของมันข้าวภาคอีสานเราโดยเฉพาะข้าวเขตนี้เนี่ยบางคนที่ทำนาเนี่ยกลัวข้าวไม่งามคือเร่งปุ๋ยเกินไปมันเลยยืดพอยืดปุ๊บพอเวลามันออกรวงเนี่ยมันจะหนักแล้วมันก็โน้มเจอลมมันก็ล้มลงไปกับพื้นถ้าภาษาบ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่าล้มแบบปูสาดมันจะเกี่ยวยากมากถ้ารถเกี่ยวถ้าไม่สามารถก้มหรือหนวดกุ้งไม่สามารถไปดึงรวงข้าวที่มันนอนอยู่ขึ้นมาได้เนี่ยมันจะเสียหายโดยทั้งหมดแต่จากที่ใช้ตัวนี้เนี่ยตัวปากเกี่ยวกับตัวหนวดกุ้งนี่ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากในการที่จะดึงข้าวที่นอนกับพื้นขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าทำงานได้มีประสิทธิภาพแล้วข้าวไม่เหลือในแปลงนะครับซึ่งต่างจากรถอื่นๆหรือรถใหญ่ๆที่มันดึงไม่ได้มันจะเหยียบทับลูดไปเลยอย่างนี้นะครับอันนี้คือประสิทธิภาพที่มี ตัวนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเอามาลองไปเห็นในงานนั่นแหละพอรถเกี่ยวอย่างอื่นเขาก็ใช้คันโยกกันโยกซ้ายโยกขวาเนาะก็ไปเห็นคันนี้ว่าเป็นระบบพวงมาลัยซึ่งถือว่าใหม่สุดแหละซึ่งในเขตนี้ก็ไม่มีนะมีคันนี้คันแรกที่เป็นระบบรถเกี่ยวพวงมาลัยซึ่งข้อดีของรถเกี่ยวพวงมาลัยก็คือเราไม่ต้องพะวงในเรื่องของเวลาเลี้ยวระบบพวงมาลัยสปริงตัวนี้มัน มันทำงานได้ดีคือเราโค้งนิดเดียวมันก็ไปแล้วโค้งกลับอย่างง่ายๆถ้าตรงปุ๊บเราก็วางกลางมันก็ไปของมันมันก็จะทำให้คนขับนี่ไม่เครียดไม่หนักโดยเฉพาะคันบังคับเดินหน้าถอยหลังหรือคันยกคันเกี่ยวนี่ก็เป็นระบบปุ่มกดขึ้นกดลงเนี่ยมันทำให้การทำงานที่มัน smooth มากคือ Yanmar เนี่ยดูแลง่ายขอให้ดูแลตาม step การดูแลนะครับอย่างเช่นรอบน้ำมันเครื่องเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนนะครับรอบเปลี่ยนสายพานก็ต้องเปลี่ยนรอบเปลี่ยนกรองน้ำมันเปลี่ยนกรองโซล่านี่ก็ต้องเปลี่ยนตามมันนะไม่ใช่ดันใช้ไปนะถึงรอบแล้วโอ้ยมันใช้ได้อยู่อย่างเงี้ยไม่ได้มันจะมีปัญหาระยะยาวซึ่งผมใช้เครื่องจักรกลมานี่ผมเปลี่ยนทุกรอบที่มันถึงเครื่องจักรมันก็เลยดูปกติทำงานได้ยาวๆอย่างรถแทรกเตอร์เนี่ยใครจะรู้ว่า 13-14 ปีมันยังเป็นสภาพนี้เขาบอกว่าใช้ยังไงก็ใช้เหมือนชาวบ้านเขานั่นแหละแต่ผมก็ดูแลมันซึ่งผมมั่นใจในตัวนี้ว่าระยะ6 ปีมันก็อยู่ในสภาพแบบนี้แหละคงจะไม่ต่างอะไรมากมายนะYanmar เนี่ยเป็นสินค้าที่ท่านใช้แล้วไม่ผิดหวังซึ่งผมใช้มาตั้ง10 กว่าปีแล้วนะครับจากรถคันแรกจนถึงรถเกี่ยวผมการันตีได้เลยว่าใช้แล้วไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเพราะว่าตอบโจทย์ในเรื่องของ ความคงทนความทันสมัยแล้วก็ความไม่จุกจิกระบบเครื่องยนต์เนี่ยไม่มีติดขัดนี่คือข้อดีของ Yanmar นะครับก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านหันมาให้ความสนใจถ้าอยากจะซื้อเครื่องจักรครั้งต่อไปก็แนะนำเป็นของ Yanmar ทุกแบรนด์ก็แล้วกันไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวรถแทรกเตอร์ระบบเครื่องยนต์เดินตามอะไรต่างๆที่เป็นแบรนด์ของ Yanmar เนี่ยผมว่าผมมั่นใจแล้วทุกท่านถ้าใช้แล้วผมรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ